ในวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินครั้งละ 300 บาทนะครับก็ได้ชำระเงินนะครับจาก Grand Channel Entertainment ครับเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC อีกแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเข้ามา 14,300 คนนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแอปหาเงินฟรีนะครับที่สามารถที่จะถอนเงินได้ ครั้งละ 300 บาทนะครับผมได้ทุกวันนะ ย้ำว่าได้ทุกวันแต่ว่า ผมได้ทุกวันอันนี้คือมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ทุกวันตลอดเหมือนผมนะครับแต่ว่าแอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้ครั้งละ 300 บาทนั่นเองเนาะโอเคนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่นะครับอยากหารายได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคครับผมนะก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปที่มีชื่อว่า clipclaps นะก็เป็นแอปหนึ่งนะที่สามารถที่สร้างรายได้ได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ผมเล่นแอปนี้มาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็เดือนพฤษภาคมนะครับก็ถือว่านะครับยังไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับในการถอนเงินนะครับแต่ว่าเรามีนะครับเคล็ดลับหรือไม่ก็วิธีนะครับที่จะทำยังไงให้เรานั้นได้รับเงินนะครับ โดยที่ว่าเราถอนเงินแล้วก็เงินก็จะเข้านะครับทุกครั้งที่เราถอนเงินนะครับผมนะ แอป clipclaps ก็เป็นแอปในการดูวิดีโอแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับผมได้ถอนเงินไปแล้วทั้งสิ้นนะครับกี่บาทนะจากแอปนี้นะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคมนะ ผมถอนเงินจากแอปนี้ไปแล้วคือทั้งหมด585ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ585นะครับ ก็กดเข้าไปที่คำนวณเครื่องคิดเลขนะครับแล้วก็ มาที่ดอลลาร์ครับแล้วก็585เนาะ แอปนี้ครับสามารถทำเงินให้กับผมแล้ว585ดอลลาร์หรือเท่ากับ 18,755 บาทนะครับผมนะ 18,755 บาทครับ เราก็หารประมาณหารเท่าไหร่หาร2หาร3เนาะ ก็ตกประมาณเดือนละ 6,251 บาทครับที่แอปนี้นะครับสามารถทำเงินให้กับผมได้เนาะซึ่งนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้สมัครแล้วก็ได้เพิ่มเพื่อนกับผมนะเพิ่มเพื่อนโดยที่ใช้คลิปโค้ดของผมแล้วก็มา follow ผมแล้วก็เพิ่มเพื่อนกับผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะผมนะก็ ในตอนนี้ครับผมก็สามารถที่จะถอนเงินได้ทุกๆวันนะครับเห็นไหม ผมถอนเงินครับวันที่29นะครับเดือน5ก็คือวันนี้นั่นเองเนาะวันที่28แล้วก็วันที่27 26วันที่ 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 นะครับ 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 5นะวันที่ 6 นะก็คือได้รับ 2 บิลเลยทุกคน วันที่ 5 1 บิลนะวันที่ 4 วันที่ 3 วันที่ 2 วันที่ 1 วันที่ 1 ก็ 2 บิลนะครับทุกคนนะแล้วก็วันที่ 30 เมษายน 2 บิลด้วยกันนะ วันที่ 29 ก็ 2 บิลด้วยกันนะครับวันที่ 28 ก็ 2 บิลเหมือนกันนะครับวันที่ 27 ก็ 2 บิลเนาะวันที่ 25 นะครับวันที่ 18 17 14 13 13 แล้วก็วันที่ 9 2 บิลแล้วก็วันที่ 31 เดือนมีนาคมนะครับจะเห็นว่า ผมถอนทุกครั้งแล้วก็ได้เงินทุกครั้งนะครับ ยกเว้นอันนี้เลยทุกคนยกเว้นนะ ยกเว้นของวันที่ 2 เดือน วันที่ 26 เดือน 2 นะครับก็ผมถอนไป3ดอลลาร์ก็เขาตีกลับนะครับแล้วก็วันที่ 2 เดือน 3 ก็คือถอนไป 0.1 ดอลลาร์เขาก็ตีกลับเหมือนกันเนาะ ก็คือว่าถ้าเขาตีกลับก็คือถ้าเป็นสีแดงก็ยังดีนะแต่ว่าถ้าเป็นสีเทาคือเราจะไม่ได้รับเงินคืนเลยนะครับผมนะที่เหลือผมก็ถอนได้เป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ เคล็ดลับในการถอนเงินครับผมจะถอนนะครับทุกๆวันนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับจำไว้นะเวลาเที่ยงคืนนะครับพอเข้าวันใหม่คือเที่ยงคืนนะครับผมก็จะกดถอนเงินเลยนะครับโดยที่ผมจะถอนเงินครั้งละ10ดอลลาร์นะครับต่อ1วันนะครับ ผมเคยถอนเงิน20ดอลลาร์ต่อวันครับแล้วก็ผมได้เจอคลิปของช่องไหนผมจะไม่ได้แล้วก็ทำให้ บางยอดนะบางบิลก็คือว่าแอปจะไม่จ่ายเงินให้เรานะครับซึ่งจะทำให้เรานั้นพลาดโอกาสคือ300บาทก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับทุกคนเนาะ ก็ผมแนะนำว่าให้เรานั้นถอนเงินครั้งละ10ดอลลาร์โดยที่เราถอนเงินเวลานะครับเที่ยงคืนนะครับ เราถอนเงินเวลาเที่ยงคืนเงินก็จะเข้าประมาณตีหนึ่งก็มีเหมือนกันถ้าเร็วสุดนะ หรือไม่ก็ตีสองหรือไม่ก็ตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนบ่ายของวันนั้นนะครับผมนะก็แนะนำให้เรานั้นถอนเงิน นะครับเวลาเที่ยงคืนวันละ10ดอลลาร์นะครับถ้าต่ำกว่าหรือมากกว่า10ดอลลาร์อาจจะไม่จ่ายนะครับโอเค ส่วนนะครับวิธีการนะครับที่ผมได้รับมาที่ผมได้บอกว่า ผมนั้นสามารถถอนเงินได้วันละ10ดอลลาร์เพราะว่า1นะครับผมมีกล่องนะ ผมได้รับหีบสมบัตินะครับผมตรงนี้นะวันละ100นะครับวันละ100เนาะ ซึ่งผมทำยังไงนะครับผมก็เคยทำคลิปแล้วนะครับว่า ผมจะปั๊มหีบสมบัตินะวันละ100ครับโดยที่ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับที่ตัว i ข้างบนนี้นะครับผมนะ อันนี้ผมก็จะมาบอกคร่าวๆนะผมนะก็คือ วิธีแรกนะครับก็คือว่าเราก็มาดูวิดีโอนะผมก็จะเปิดดูวิดีโอนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็มันก็วิ่งไปที่กล่องสมบัติใช่ไหมทุกคนนะ เราก็จะได้กล่องสมบัติตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะส่วนวิธีที่2นะครับก็คือว่าผมจะมาซื้อนะ ผมจะมาซื้อหีบสมบัตินะอันนี้คือหีบสมบัติตรงนี้ก็คือเป็นหีบสมบัติที่เป็นโกตรงนี้ก็คือว่าเราซื้อครั้งละ ครั้งละ 10,000 เหรียญนั่นเองเนาะแต่ว่าเราจะได้เป็นหีบสมบัตินะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะที่อยู่ตรงนี้นะ ถ้าหีบสมบัติที่เป็นสีเขียวที่ผมได้วันละ 100 นะครับ ตรงนี้นะครับ มาจากการที่ผมไปแนะนำเพื่อนนั่นเองเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่กรอกโค้ดของผมเข้ามา แล้วก็ มาจากการที่ผมนั้นมีเพื่อนเป็นคลิปโค้ดนะก็คือเพื่อนที่มา add นะครับเป็นคลิปโค้ดของผมก็คืออันนี้เลยนะ 708246045 เพื่อนๆก็สามารถที่มาเพื่อนๆกับผมได้ โดยที่มากดคำว่า follow นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ทุกคนนะ ตรงคำว่า my friend นะครับ กดคำว่า my friend นะครับ แล้วก็กดคำว่า add friend นะครับ แล้วก็ใส่นะครับคลิปโค้ดของผมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเราจะใส่ของเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะ เราใส่ของใครก็ได้คือ เราใส่ของเพื่อนเราก็เป็นเพื่อนกับเพื่อน เราใส่ของผมก็เป็นเพื่อนกับผมนะ ใครอยากเป็นเพื่อนกับผมก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนนะ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น my code ของผมนะ สามารถที่มาสแกนได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะ ก็พอเราครับเพื่อนเพื่อนนะครับ เราก็จะมีเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ add เรามานะครับ เราก็กดที่ว่า friend request นะครับ require หรือเปล่าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะ อันนี้คือเป็นเพื่อนที่เขาขอเป็นเพื่อนกับผมมา ผมกด agree นะ ก็คือยอมรับนั่นเองเนาะ ผมพูดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับณทีนี้ด้วยนะครับผม ต่อมาครับสิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือผมก็จะมากดที่คำว่า following นะครับ ก็คือว่าเป็นการกดติดตามนั่นเองนะ ดูสิ ผมกดติดตามไปนะ1,866 คนนะครับ ทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าผมปล่อยให้คนอื่นมากดติดตามผมนะ คนที่มากดติดตามผมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ 626 เอ629 คนเองนะ ส่วนผมนั้นไปกดติดตามคนอื่นก็คือทั้งหมด 1,866 คนนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปกดติดตามนะครับผมนะไปกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็มีคนมาติดตามผม ผมก็มีทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับผมก็จะมาดูแบบนี้แล้วก็คนไหนที่ผมยังไม่ได้กดติดตาม ผมก็จะไปกดติดตามเขานะครับ ผมกดติดตามเลยทุกคน ผมก็จะทำแบบนี้แหละนะครับ ทุกๆวันนะครับ ผมก็จะมาทำแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือดูวิดีโอนะครับสองก็คือมาซื้อหีบสมบัตินะครับ ผม สามก็คือว่ามาเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดติดตามเพื่อนนะครับ ผมเพราะว่าเรากดติดตามเขาเยอะๆนะครับ เราก็จะได้ข้อดีของเราด้วยนะครับ ผมนะ ตรงนี้เนาะ ดูสิผมก็กดติดตามไปเนาะ ผมว่านะครับเป็นการถ้าเราเป็นเพื่อนกับเพื่อนของเรานะครับ ก็คือว่าเขาจะเป็น ทีมเดียวกันกับเรานะครับ พอเวลาเขามีหีบสมบัตินะเราก็จะมีด้วยนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านมานะครับ ก็กดติดตามไปเนาะ เขาเรียกว่าเป็น clap team นะครับ ในส่วนนี้เนาะ clap code ก็คือว่าเป็นโค้ดการแนะนำของเรานะครับ โค้ดในการเชิญเพื่อนในการเป็นเพื่อนกันนะครับ ส่วน clap team นะเมื่อก่อนมันมีเมนู clap team อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันไม่มีแล้วทุกคนนะ clap team ผมคิดว่านะก็คือว่าเป็นการร่วมทีมกันนะ ส่วน My Upload นะก็คือว่าการดาวน์โหลด การอัปโหลดวิดีโอนะก็คือว่าบางคนมันจะมีเมนูให้ อัปโหลดวิดีโอได้นะครับ ส่วนบางคนไม่มีก็เพราะว่าแอปนะครับเขาสุ่มนะเขาสุ่มให้เรานั้นได้เล่นนะ ใครดาวน์โหลดแอปแล้วก็มีก็ถือว่าโชคดีไปว่าเขาสุ่มนะที่ผมได้อ่านมาจากคลิปโค้ดไอ้กับจาก clipclaps นะครับผมนะ ผมไปอ่านมาเขาว่าเขาสุ่มนะ ใครมีก็คือว่าโชคดีไปนะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะ และเห็นว่านะครับใครที่สามารถที่จะอัปโหลดคลิปได้นะ พออัปโหลดคลิปได้แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อมีคนนะครับผมนะมาดูคลิปของเขาเยอะๆนะครับ เขาก็จะได้รับเงินไป 10 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งเกมอะไรบ้างนะครับหมายถึงว่าเขาตั้งเกมว่าต้องดูกี่คน ต้องกดไลค์กี่คนถึงจะได้ 10 ดอลลาร์ครับ ซึ่งอันนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ผมก็มารับ ในส่วนของกล่องของคลิปสมบัติที่เป็นสีเขียวนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับมากรอกโค้ดของผมแล้วก็มาติดตามก็คือเป็นเพื่อนร่วมกันกับผมนั่นเองนะครับ หมดแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะเป็น 500 แล้วทุกคนเห็นไหมหีบสมบัติก็เป็น 500 แล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเพิ่มอีก 100 นะ ผมสังเกตของผมตอนนี้คือเพิ่มวันละ 100 หีบสมบัตินะครับทุกคนนะ แล้วก็ผมก็ดูดิผมจะเปิดหมดเลยนะ บางคนก็จะค้างใช่ไหมผมก็จะเปิดหมดเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็ชอบไปเลี้ยงปลาด้วยทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าปลาของผมมีเลเวลเยอะนะครับผมเห็นไหมอควาเรียมเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะ จะมีปลาเลเวลสูงๆทั้งนั้นเลยนะ ผมจะเก็บปลาที่มีราคาเยอะๆนะครับ ผมจะเก็บให้มีเลเวลสูงๆแล้วผมก็จะไปขายนั่นเองเนาะ ถ้าเป็นปลาสีทองนะครับ ก็คือว่ามันจะมีแค่ตัวเดียวเองนั่นเองเนาะเรานะครับผมนะอย่าไปขายนั่นเองเนาะเพราะว่ามันหายากนะครับ ปลาสีทองเราขายเราจะได้เงินที่เป็นเงิน USD ก็คือเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับ ผมก็จะให้อาหารแบบนี้เลยทุกคน แบบนี้ก็เราก็ให้อาหารเต็มแล้วคือว่าปลากินเต็มแล้วเนาะปลาสีทองของผมตอนนี้มีเลเวลก็คืออยู่ที่เลเวล89นะครับทุกคนนะ อยู่ที่เลเวล89นะครับตัวนี้เนาะ อยู่ที่เลเวล89นะครับ นี่เลยนะ ranking นะอันนี้คือ ranking คือปลาตัวนี้ของคนไหนที่อยู่อันดับหนึ่งนะก็คือ ชื่อก็คือเคนดาร่าก็คือมีราคาอยู่ที่ 11.62 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งปลาของผมนะครับอยู่ที่ 1.04 ดอลลาร์เองนะ ก็ประมาณ 30 บาทนะครับต่อตัวนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับในการรีวิวนะครับแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า clipclaps นะครับ ซึ่งเป็นแอปหาเงิน ฟรีนะครับ สามารถถอนเงินครั้งละ 300 บาทนั่นเองเนาะถอนเงินได้ฟรีๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะ 3 เดือนเต็มๆแล้วยังไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะ ก็สามารถไปเล่นได้นะผมนะ เพราะว่าสามารถที่เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองเนาะก็ลิงก์การแนะนำเพื่อนก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกดไปดาวน์โหลดได้ แล้วก็มีโค้ดให้ทุกคนใส่ด้วยนะ โค้ดนะครับวิธีการใส่โค้ดก็มาที่คำว่า redeem ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็คุณก็ใส่โค้ดจำนวน 8 ตัวอักษรด้วยกันนะ คุณจะได้รับไปเลยนะครับฟรีๆ1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือเท่ากับ 30 บาทนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ วางคลิปโค้ดของผมนี้นะครับ ใต้คอมเมนต์ปักหมุดข้างบนสุดนะก็สามารถจะไปเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับผมนะส่วนใครมีของตัวเองก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มเพื่อนให้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็เป็นการอัปเดตแอปคลิปโค้ดไอ clipclaps นะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ แล้วก็อยากกดติดตามอยากรู้การเคลื่อนไหวของแอปต่างๆ แล้วก็อยากรู้เกี่ยวกับแอปหาเงินฟรีใหม่ๆนะครับ ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ bye bye see you again นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ